สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม bomzaghi4 นะครับสำหรับคลิปนี้โคตรพิเศษนะครับเพราะว่าผมจะเป็นตัวแทนของ เอ็ม อภิชัยนะครับผมแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดแล้วก็แชมป์ บี ซี แอล สาม สมัยนะครับผมซึ่งจะมาบอกต่อเทคนิค สาม เทคนิคที่สำคัญนะครับที่พาให้เขาคว้าแชมป์ในรายการใหญ่ของประเทศไทยล่าสุดมาได้นะครับท่านผู้ชมมีเทคนิคอะไรกันบ้างไปเริ่มต้นที่เทคนิคที่หนึ่งครับ การตั้งค่าตัวหม่งลูกเตะมุมนะครับแต่ว่าไม่ได้โยนหม่งนะงงไหมครับอย่าเพิ่งงงนะครับคือในเกมนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าเลือกให้นักเตะที่เราอยากจะให้ไปมีส่วนร่วมตอนเตะลูก set piece นะฮะท่านผู้ชมเข้าไปที่ in match position นะครับแล้วก็เลือกลงมาล่างสุดนะครับผมเลือกลงมาล่างสุดนะครับตรง assign set piece attackers ตรงนี้นะฮะ attacker หนึ่งก็คือเสาแรกครับ attacker สองคือเสากลางและก็ attacker สามคือเสาไกลนะครับผมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับอันนี้คือภาพในกรณีที่เราไม่ได้ตั้งค่า attacker ไว้เลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ในวงในเนี่ยไม่มีเสื้อสีน้ำเงินเลยนะครับและอันนี้คือภาพในกรณีที่เราตั้งค่าทั้งสามเสาไว้เลยนะฮะจะสังเกตเห็นว่าชุดสีน้ำเงินเนี่ยไปยืนชิดวงในมากขึ้นนะครับแต่เทคนิคของคุณเอ็มอภิชัยไม่ได้มาบอกเรื่องนี้นะฮะอันนี้ผมขยายความเพิ่มให้ทราบเพื่อบางท่านที่ยังไม่ทราบว่ามีการตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับเทคนิคของคุณเอ็มคือเราตั้งค่า attacker หนึ่งคนเดียวนะครับผมปกติแล้ว attacker หนึ่งเนี่ยจะอยู่เสาแรกใช่ไหมฮะหลายท่านจะนิยมตั้งให้เป็นเซนเตอร์แบ็กที่หม่งบอลดีๆแต่เทคนิคของคุณเอ็มคือตั้งให้เป็นกองหน้าหรือปีกนะครับที่มีความคล่องตัวแล้วก็จบสกอร์ดีนะครับในที่นี้เราจะตั้งเป็นมาเน่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าจังหวะการทำประตูจากเทคนิคนี้เราไม่ได้หม่งนะฮะท่านผู้ชมเราจะใช้วิธีการยิงนั่นเองครับไปดูตัวอย่างกันนะครับเทคนิคนี้นะครับเป็นการเตะมุมสั้นนะครับเรียกตัวรับบอลมานะฮะและตัวรับบอลนะครับผมส่งคืนตัวที่เตะมุมนะฮะแล้วส่งสั้นๆไปให้กับตัวที่เราตั้งค่าไว้ตัวที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยจะยืนอยู่ตำแหน่งตรงนั้นพอดีนะครับผมนั่นก็คือกองหน้าหรือปีกที่ยิงดีนั่นเองนะครับมันก็จะส่งผลสองกรณีนี้ก็คือเราตั้งค่าไว้เป็นตัวที่อยู่เสาแรกเขาจะไปยืนอยู่ตรงนั้นพอดีเพื่อรับบอลสั้นจากตัวที่เตะมุมนะฮะแล้วกรณีที่สองก็คือตัวที่รับบอลนั้นเป็นกองหน้าหรือปีกนะครับจะยิงได้ดีกว่าเซนเตอร์แบ็กด้วยนะฮะท่านผู้ชม ดูครับ เนี่ยฮะถ้าไม่ได้ตั้งค่าแบบนี้ไว้นะครับอาจจะไม่มีนักเตะยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อรับบอลนะฮะหรือถ้าเกิดเราตั้งค่าไว้เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับเซนเตอร์แบ็กก็มีความคล่องตัวน้อยนะครับจังหวะพลิกหมุนแล้วยิงแล้วจังหวะยิงก็อาจจะยิงไม่เข้าเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กยิงไม่ดีนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ดูอีกครั้งหนึ่งครับ รับบอลสั้นนะครับหรืออาจจะ fake shot เพิ่มเติมก็ได้นะครับเพื่อหลอกตัวประกบนะฮะแล้วส่งคืนไปตัวที่เตะมุมที่วิ่งตัดเข้าไปด้านหลังนะครับดูครับ มันจะเป็นลักษณะนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่งสั้นแล้วตัวเตะมุมจะวิ่งตัดหลังไปนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็จะมีโอกาสได้ยิงที่เสาแรกนะครับ เราตั้งไว้ไม่ได้ตั้งให้หม่งนะฮะแต่ตั้งไว้ให้ยิงประตูครับท่านผู้ชม แต่ดูอีกจังหวะหนึ่งนะฮะ มุมด้านนู้นก็ทำได้เหมือนกันครับตัวเตะมุมมารับบอลแล้วยัดเข้าไปครับเนี่ยฮะ แต่แต่นะครับว่าเราจะตั้งเป็นกองหน้าหรือปีกนะฮะ ขอเป็นตัวที่มีความคล่องตัวสูงนะครับแล้วก็เป็นตัวที่จบสกอร์ดีนะครับ นี่อันนี้จะลงตัวพอดีนะครับนักเตะที่เราตั้งค่าไว้จะมายืนอยู่ตรงนั้นพอดีนะฮะเดี๋ยวดูอีก อีกจังหวะหนึ่งนะครับ นี่ครับ fake shot หนึ่งทีก็ได้นะครับแล้วก็ ส่งคืนตัวที่เตะมุมครับแล้วส่งสั้นๆไปตัวที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็พลิกหมุนยิงให้ไวเลยฮะ โอกาสแบบนี้เป็นประตูสูงนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ เนี่ย มันจะลงตัวพอดีนะครับท่านผู้ชมลองไปฝึกดูนะครับ ฝึกดูกับโหมดฝึกซ้อมก่อนก็ได้ครับ เนี่ยฮะเล่นสั้นๆนะครับ อ่าถ้าเป็นเซนเตอร์แบ็กก็อาจจะจับบอลลั่นนะฮะหรือว่าหมุนตัวช้านะครับ ดูอีกจังหวะหนึ่งก็ได้ครับดูกันหลายๆมุมนะฮะหลายๆนักเตะนะครับหลากหลายนะครับอันนี้เมสซี่นะครับ อ่ะ อันนี้อาจจะตั้งเป็นโฟเดนนะฮะ คือในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งไว้นะครับเราก็อาจจะใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันครับคือนักเตะที่อยู่วงในเนี่ยอาจจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่มารับบอลนะฮะแต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าเป็น Attacker หนึ่งไว้เนี่ยมันก็จะเพิ่มการยืนตำแหน่งที่ลงตัวมากขึ้นนั่นเองครับ ไปลองฝึกกันดูนะครับดูอีกมุมนึงนะครับ เนี่ย fake shot หนึ่งทีก็ได้ครับจะส่งโดยการตอกส้นหรือว่าส่งธรรมดาก็ได้นะครับส่งคืนตัวที่เตะมุมนะฮะแล้วยัดเข้าไปตรงนั้นครับ อันนี้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับตัวจบนะฮะ ดูครับ อาจจะตั้งเป็นกองหน้าเลยก็ได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องแบบสลับไปมาบ่อยนะฮะเพราะว่าวิธีนี้เดี๋ยวเผื่อเราอาจจะลืมตั้งเปลี่ยนกลับนะครับเพราะบางทีเทคนิคเราต้องเปลี่ยนสลับในระหว่างการแข่งขันด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเทคนิคที่สองครับการชิปข้ามหัวแบบแยบยลฮะเป็นยังไงครับการชิปข้ามหัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการชิปข้ามหัวเพื่อทำประตูนะครับแต่ว่าเป็นการฝากบอลนะฮะหรือว่าการทำชิ่งแล้ววิ่งนำทางไปนะครับดูครับแฮร์รี่เคนครับฝากบอลมาที่พอลสโคพอลสโคตักคืนแฮร์รี่เคนอันนี้ในกรณีที่เป็นกองหน้านะครับคุณเอ็มบอกว่าถ้าใช้กองหน้าวิ่งนำทางไปแล้วชิปขอบอลคืนแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะติดเซนเตอร์แบ็กนะครับเพราะว่า กองหน้าจะโดนเซนเตอร์แบ็กประกบ marking อยู่นะฮะท่านผู้ชมดูครับจะชิปไม่ค่อยผ่านครับเพราะฉะนั้นเทคนิคของคุณเอ็มคือ ตัวที่วิ่งนำทางไปเนี่ยให้เป็นมิดฟิลด์นะฮะอ่าดูจังหวะนี้เป็นเมสซี่นะครับฝากไว้แล้วชิปคืนเมสซี่ฮะแล้วเราจะมีจังหวะมีโอกาสการเข้าทำประตูในกรอบเขตโทษมากขึ้นฮะ จังหวะหลุดจะมีมากกว่ากองหน้านะครับ กองหน้าจะติดเซนเตอร์แบ็กตลอดนะฮะเพราะว่าโดนประกบตลอดครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวที่เราฝากบอลตัวที่เราวิ่งนำทางไปเป็นมิดฟิลด์นะฮะจะมีโอกาสที่จะหลุดมากกว่านะครับเพราะว่าไม่มี marking จากเซนเตอร์แบ็กนั่นเองครับ ดูอีกจังหวะหนึ่งนะครับ อ่ะ เป็นเมสซี่นะฮะ ตัดมาก่อนครับ แล้วก็ฝากไว้ที่อุนโดเบเล่ครับ คืนมาที่เมสซี่เห็นไหมฮะ ตัวประกบเนี่ยจะวิ่งไปประกบกองหน้านะฮะ ไม่ได้วิ่งตามประกบตัวที่ทำชิ่งวันทูมาครับ เห็นไหมครับ อาจจะมีประกบนะฮะ แต่ว่า จะยืนห่างนะครับ มิดฟิลด์ด้วยกันนะฮะ มาประกบแบบนี้นะฮะ โอกาสที่จะหลุดเนี่ยมีมากกว่ากองหน้านะครับ ดูครับ หาจังหวะฝากบอลนะครับ แล้วก็กดวิ่งนำทางนะครับ กดวิ่งนำทาง ท่านผู้ชมหลายท่านน่าจะกดเป็นนะฮะ ในระหว่างที่กดส่งก็กดปัดไปในทิศทางที่เราจะวิ่งนำทางไปด้วยนะครับ กดพร้อมๆกันนะครับ มันก็จะทำการวิ่งแล้วฝากบอลวิ่งนำทางไปนะครับ เนี่ยฮะ แล้วการเข้าทำประตูของเรานะครับ มันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เป็นมิดฟิลด์นะครับ เติมขึ้นมา ถ้าจบเองไม่ได้ก็ปาดให้กับกองหน้าอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อเข้าฮอตนะฮะ ดูอีกจังหวะหนึ่งนะครับ เป็นพอลสโคนะครับ เป็นมิดฟิลด์เหมือนกันนะครับ ฝากไว้ที่เมสซี่ แล้วตัดกันมาวนนิดนึง รอจังหวะนิดนึงนะครับ รอวิ่งนำทางไปแล้วชิปคืนให้กับพอลสโคครับ เห็นไหมครับ จะมีโอกาสหลุดมากกว่ากองหน้านะครับ ท่านผู้ชมสังเกตแล้วเนาะว่าช่วงต้นๆเอ่อเราทำกองหน้าให้ดูนะครับ มักจะถูกประกบตลอดนะครับ เซนเตอร์แบ็กประกบกองหน้าแจอยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ ลองฝึกกันดูนะครับ ในการเล่นจริงก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ เป็นเทคนิคที่สุดยอดจริงๆครับ เห็นไหมฮะ ตัวที่ตามประกบเนี่ยก็อาจจะประกบมิดฟิลด์อยู่หรอก แต่ว่าความสามารถในการเล่นเกมรับนะครับ อาจจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางหรือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ที่ช่วยลงมาเล่นเกมรับนะครับ มันจะประกบไม่ดีเท่าเซนเตอร์แบ็กนะฮะที่ไปประกบกองหน้านะครับ ดูฮะ ชิปมาแล้วหลุดนะครับ ก็ทำประตูได้หลากหลาย ไม่ว่าจะยิงเองนะครับ เข้าฮอตเองหรือว่าจะปาดชงให้กับกองหน้าอีกทีหนึ่งครับ ดูกองเต้นะครับ หาตัวฝากบอลไว้ครับ วนกลับมาหลังนิดนึงนะครับ แล้วหาตัวฝากบอลแล้ววิ่งนำทางไปครับ แล้วชิปคืนครับต้องระวังจังหวะล้ำหน้าด้วยนะครับ ต้องเอ่อชิปในกรณีในจังหวะที่วิ่งเป็นแนวเดียวกันนะครับ จะได้ไม่ล้ำหน้านะครับ ดูครับ อ่า เนี่ยจังหวะวิ่งแนวเดียวกันกับกองหลังคู่ต่อสู้นะครับ แล้วกดชิปไปนะครับ การกดชิปก็คือการกดปุ่มส่ง แต่ว่าเป็นการปัดแบบโค้งๆนะฮะ โค้งครึ่งวงกลมนะครับ ก็คือเป็นการส่งแบบชิปนะครับท่านผู้ชม บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะ การวิ่งนำทางก็คือการกดส่งแล้วการปัดไปด้านหน้าพร้อมๆกับการกดส่งนะครับ มันจะเป็นการฝากบอลแล้ววิ่งนำทางไปนะครับ เหมือนทำการวิ่งเอ่อเพื่อทำชิ่งวันทูนั่นแหละครับ แต่นี่เป็นการชิ่งวันทูแบบการชิปนะฮะ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่เทคนิคคือใช้มิดฟิลด์แทนกองหน้านั่นเองครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นจังหวะของกองเต้ครับ ไปลองฝึกกันดูนะครับ แต่สาระสำคัญคือ เทคนิคแต่ละเทคนิคเนี่ยเราอย่าใช้บ่อยจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวคู่ต่อสู้จับทางได้นะฮะ หรือมันอาจจะ เล่นจนชินจนไม่ได้คิด สร้างสรรค์ในจังหวะอื่นๆนะครับต้องพยายามทำเกมรุกที่หลากหลายนะครับการเล่นที่หลายรูปแบบนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกของเรามีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับเทคนิคที่สามเทคนิคสุดท้ายนะครับเป็นเทคนิคการเล่นเกมรับครับการป้องกันลูกเขี่ยทั้งชิ่งและการโยนยาวเพื่อทำประตูนะฮะจากจังหวะเขี่ยบอลนะครับหลายคนอาจจะหัวเสียนะครับหรือว่าหาทางป้องกันไม่ได้นะครับผมเขี่ยแล้วโดนชิปยาวให้กับกองหน้าที่วิ่งนำทางไปหลุดตลอดนะครับหลุดประจำเลยจะป้องกันยังไงดีครับลูกโยนแบบนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นการโยนยาวแบบนี้นะครับหรือว่าการทำชิ่งสั้นๆวันทูไปนะครับหลุดตลอดครับยังไงฮะดูครับอันนี้คือเราไม่มีเทคนิคในการป้องกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับกองหน้าของคู่ต่อสู้ก็จะหลุดประจำฮะโดยเฉพาะการแข่งในออนไลน์หรือว่าการแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับก็จะมักเจอผู้แข่งขันเนี่ยใช้เทคนิคแบบนี้นะครับเขี่ยแล้วชิปให้กับกองหน้านะครับกองหน้าที่มีความเร็วสูงนะครับ
We have the most perfect day for you.
เอามาดู เทคนิคของคุณเอ็มนะ ฮะคือผมก็จะ
A warm hello in every sense of the word.
ทำแบบละเอียดให้ดูนะเพราะบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ
The sun is out and football has
เข้าไปที่ตั้ง ค่านะครับให้ท่านผู้
a special place on this
ชมสังเกตในเรื่องของ การตั้งค่า cursor change นะครับ
idyllic of days. A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
หรือว่าการเปลี่ยน cursor ที่เราบังคับนักเตะนะครับกด เข้าไปเนี่ยจะมีสอง
and it means so very, very much.
แบบนะครับก็ คือแบบ manual กับแบบ assist นะครับผม
The scene
manual ก็คือเรากดเองนะครับผมแบบกดมือกดเปลี่ยนเองอ่ะเปลี่ยนบังคับ
not be more beautiful. Pitch looks terrific.
นักเตะเปลี่ยนไปคนนู้นคนนี้เองนะฮะ
Players are ready to We have a wonderful contest
ส่วนใหญ่นะครับจะนิยมใช้ assist กันนะครับเพราะ assist เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแบบอัตโนมัตินะครับคือ เอ ไอ นะครับผมตัวเกมเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับไปยังนักเตะที่ใกล้เคียงบอลมากที่สุดนะครับหรือแม้เราจะใช้วิธีกดตรงๆไปที่ปุ่มสวิตช์นะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนไปบังคับตัวนักเตะตัวใกล้เคียงหรือว่า next player indicator นะครับนักเตะที่มีรูปสามเหลี่ยมจางๆอยู่บนหัวแทนก็คือเป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงมากที่สุดนั่นเองแบบอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมปัญหาแบบนี้ทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนไปบังคับกองหลังได้ครับในกรณีที่เรารู้ตัวว่าเราจะโดนเขี่ยและโยนยาวแล้วล่ะ เห็นไหมครับเรากดไปตรงๆนะฮะจะเปลี่ยนมาบังคับฟาบินโญก็คือนักเตะที่อยู่ใกล้เคียงแทนนะครับท่านผู้ชมทีนี้ท่านผู้ชมหลายท่านยังไม่ทราบนะครับไอ้ปุ่มสวิตช์เนี่ยเราสามารถปัดได้ครับท่านผู้ชมเนี่ยปัดไปเลยฮะ สมมุติว่าเราปัดไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับผมตอนนี้เราบังคับคิมมิชอยู่ไหมฮะเมื่อกี้ผมปัดไปด้านซ้ายนะครับดูนะฮะ ปัดให้ดูทีนึงปัดไปด้านซ้ายนะครับเราจะเปลี่ยนไปบังคับวารานแทนนะฮะก็คือทิศทางที่เราปัดไปนั่นแหละครับท่านผู้ชมเราสามารถปัดได้รอบทิศเลยนะครับบนล่างซ้ายขวานะฮะเราปัดไปทิศทางไหนเราก็สามารถเปลี่ยนไปบังคับนักเตะตัวที่อยู่ในทิศทางที่เราปัดไปได้เลยนะครับโดยเฉพาะนักเตะกองหลังนะฮะสำคัญมากนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับเนี่ยฮะผมปัดบนปัดล่างปัดซ้ายปัดขวานะครับเราก็สามารถเปลี่ยนตัวบังคับนักเตะได้อย่างอิสระเลยนะฮะ นี่ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการเล่นเกมรับในจังหวะต่างๆได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่จังหวะการป้องกันลูกโยนยาวนะครับเห็นไหมฮะผมไปบังคับนักเตะที่อยู่เซนเตอร์แบ็กด้านในเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับอันนี้ก็หลายคนใช้เทคนิคนี้นะครับทีนี้เรารู้วิธีแล้วนะครับมาดูการตั้งรับตอนที่โดนเขี่ยบอลแล้วจะโดนยาวนะครับพอเขี่ยปุ๊บเราปัดไปหากองหลังเลยครับเราไปบังคับปูโยเลยเห็นไหมเราก็วิ่งปูโยย้อนกลับไปเลยครับวิ่งไปหาประตูเลยฮะเนี่ยฮะแล้วรอดักตรงนี้เลยครับนี่ไหมครับเห็นไหมฮะโดนโยนยังไงก็ดักได้ครับดูครับปัดไปเลยครับปัดไปด้านขวาเลยเราไปบังคับกองหลังเลยไหมฮะแล้วเอาปูโยวิ่งย้อนกลับไปเลยครับไปรอดักเห็นไหมฮะ ไม่เหลือครับ ดูครับช้าๆนะฮะปัดไปด้านขวานะครับนี่ตอนนี้เราไปบังคับโซแคมเบลเลยเห็นไหมฮะแล้วเอาแคมเบลนะครับวิ่งไปรอเลยฮะถ้ารู้ว่าจะโดนโยนนะครับหรือว่าโดนชิ่งวันทูแทงทะลุช่องไกลๆแบบนี้นะครับถ้าเราบุกจากซ้ายไปขวานะครับเราก็ปัดไปด้านซ้ายไงไปบังคับกองหลังด้านซ้ายเห็นไหมฮะ เนี่ยไปบังคับปูโยแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยรู้ว่าเขาจะโยนแน่ๆนะครับเรารีบปัดไปบังคับกองหลังแล้วใช้กองหลังวิ่งไปรอเลยฮะท่านผู้ชมวิ่งไปรอดักเลยนะครับถือว่าเป็นเทคนิคที่สุดยอดมากๆนะครับป้องกันการโดนชิปไกลแบบนี้ได้นะครับเป็นไงกันบ้างครับผมทั้งสามเทคนิคในคลิปนี้ถือว่าแต่ละเทคนิคเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณน้องเอ็มอภิชัยนะฮะที่เก่งแล้วยังไม่หวงความรู้ด้วยนะครับมีเทคนิคดีๆก็มาฝากบอกต่อกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ